มีผัวเมียคู่หนึ่ง มีลูกสองคน ผู้อ้ายหันสิบปี ผู้น้องหกปีเนาะ มีมื้อหนึ่งนั่งกินข้าวนำกันสองผัวเมีย ตอนเที่ยง ผัวก็เลยเว้าว่า โอ้ยหลังจากกินข้าวเลย ข้อยลุดอยากอันหนึ่งนะเว้ย ทางเมียก็ว่า เจ้าอยากหยังอยากสูบยาก็สูบอยากกินน้ำเจ้าก็กินอยากนอนเจ้าก็นอน บ่แม่นอยากแนวนั้น ทางเมียก็เลยว่าอืมข้อยฮู้แล้วแหละเจ้าอยากหยังเจ้าบ่อายลูกซั่นบ่เขาใหญ่แล้วเด้ เฮาก็อย่าสิโง่หลายติเขาเป็นพ่อเป็นแม่มัน เฮาก็ว่าซักเครื่องซั่นว่าเด็กน้อยมันก็ว่าเฮา ซักผ้าซักแพรพุ่น โอเคนำกันเฮียบห้อย แต่ละมื้อก็ทำภารกิจคือจังซั่นแหละ หลังจากกินข้าวแล้วเพิ่นก็ซักเครื่อง อยู่มามื้อหนึ่งไหนบัดนี้ ผัวแต่งลูกหั่นไปบอกแม่เด้ บอกว่าอยากซักเครื่อง ลูกมันก็ไปบอกเนาะทั้งแม่ก็ตอบมาอย่างแฮงว่า ซักบ่ได้จักมันเพ คันจักเพนี่มันก็เพสามมื้อสูงสุดเนาะ อันนี้ละว่าสิบมื้อก็บ่เซา ต่อมาได้ปะนี่ เมียคิดได้แล้วปะนี่ ก็เลยย่านได้ถึกปะห้างกันเลยเนาะ ก็เลยแต่งลูกว่า ไปบอกพ่อไป ซักเครื่องได้แล้วจักแม่ดีแล้ว ลูกผู้น้อยมันก็ฟ้าวแล่นไปบอกพ่อ เนาะพ่อนอนอยู่ในห้องพุ่น ไขประตูแอดเข้าไปเลยบ่ได้เคาะจักนี้เลย เท่าพ่อก็ตุ้มผ้าขาวปะแปะเลย แล้วลูกก็ว่า อีพ่ออีแม่บอกว่าไปซักเครื่องได้แล้วจักดีแล้ว เพิ่นตอบลูกมาอย่างแห้งนะบัดนี้เพื่อให้แม่ได้ยินนั้น ซักสี่ห้ามื้ออีสัง กูซักด้วยมือแล้วพ่อแห้ง <laughs> เรื่องต่อไป